ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
อ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าวันนี้คุณครูตุ่มกับคุณครูทรายมีอะไรมาให้เด็กๆด้วยนะคะให้เด็กๆลองเดาดูซิว่าสัปดาห์นี้นะคะคุณครูตุ่มกับคุณครูทราย จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูตุ่มก็ถือปิ่นโตมาและคุณครูทรายก็ถือดอกไม้มานะคะค่ะใช่เลยค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หน่วยวันอาสาฬหบูชานะคะและวันเข้าพรรษากันค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ
พอเข้าหน้าฝนผู้คนเริ่มทำไรนา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาดองค์พระพุทธสั่งให้ พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา พอเข้าหน้าฝนผู้คนเริ่มทำไรนา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้ พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา พอเข้าหน้าฝนผู้คนเริ่มทำไรนา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้ พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา
ค่ะวันอาสาฬหบูชานะคะมีความสำคัญนะคะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาขึ้นเป็นครั้งแรก มีพระสงฆ์องค์แรกชื่อว่าพระอัญญาโกณฑัญญะและมีพระรัตนตรัยครบสามองค์ได้แก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ค่ะ
ค่ะความสำคัญของวันเข้าพรรษานะคะตรงกับแรมหนึ่งค่ำนะคะเดือนแปดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะเป็นวันที่พระสงฆ์นะคะจำวัดเป็นระยะเวลาสามเดือนไม่ออกไปไหนเลยนะคะจนถึงในช่วงฤดูฝนนะคะ ค่ะประเพณีวันเข้าพรรษานะคะเราก็จะมีกิจกรรมนะคะแห่เทียนนะคะ
ค่ะเราก็มาดูนะคะกิจกรรมนะคะที่เราทำกันในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะช่วงเช้านะคะเราก็จะมีการใส่บาตรนะคะ อ่ะแล้วก็ฟังเทศน์ แล้วก็ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะเราก็จะมีการเวียนเทียนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะท้ายนี้นะคะคุณครูสายก็มีคำถามมาค่ะ
ค่ะเด็กๆคิดว่า ในหน่วยวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชานะคะเด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไรคะในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมในวันอาสาฬและวันเข้าพรรษานะคะคุณครูฝากคำถามไว้ให้คิดหนึ่งข้อนะคะฝากไว้ให้คิดค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูทราย
คุณตุ่มค่ะ
ก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ